รู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ ชื่อโอพัชรีพรไม้เรียงค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เริ่มเข้ามาปฏิบัติเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้แนะนำก็คือพี่จอย ผู้สัมภาษณ์คือพี่ป้อม พี่เลี้ยงคือพี่ตุ๋ยนะคะ สิ่งที่โอได้รับในการปฏิบัติก็คือทำให้โอมีสติในการใช้ชีวิตอะค่ะ ในทุกๆกิจกรรมที่ต้องทำ แล้วก็จัดการความคิด เหมือนเวลามีเรื่องเร่งด่วนหนูก็จะสามารถจัดการได้อย่างมีระบบอะค่ะ แล้วก็ใจมีอิสระอยากใช้ชีวิตมากขึ้นในทุกๆวัน ไม่ยึดติดกับเรื่องราว เชื่อมั่นในการกระทำ แล้วก็มีสุขภาพดีขึ้น อาการที่เคยปวดไมเกรนก็ตอนนี้ก็ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ก้าวข้ามในเรื่องการ การตื่นตอนเช้าอะค่ะ แล้วก็สมองรู้สึกจะปลอดโปร่ง มีความสุขกับการลงมือทำในทุกๆวัน แล้วก็ตั้งใจจะปฏิบัติต่อในทุกๆวันนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆในบ้านแดนพุทธทุกคนด้วยนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยนต์